Kruabaanbiz สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะบิ๊จะพามาทำยำสลัดลาวค่ะ เป็นสูตรสาย healthy นะคะ กินได้แบบสบายใจแล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง จะมีผักกาดนะคะ เป็นผักกาดสลัดค่ะ ก็คือล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะมีอกไก่ต้มสุกนะคะ ต้มเสร็จแล้วก็นำมาฉีกให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะมีไข่ไก่ต้มนะคะ คือบิ๊จะแยกไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะคะ ออกมาแล้วก็หั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ถัดมาก็จะมีหอมแขกซอยบาง ส่วนสีขาวก็จะเป็นมันแกวนะคะ ซอยบางชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีแตงกวา ถัดมาก็จะมีมะเขือเทศ ส่วนเครื่องที่ทำน้ำยำก็จะมีไข่แดง พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลอีลิท น้ำตาลหญ้าหวาน เกลือ ถั่วลิสง น้ำเปล่า น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาวสด ส่วนผสมมีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปลงมือทำน้ำยำกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาตำถั่วลิสงก่อนนะคะ ตำพอหยาบนะคะ ตำถั่วเสร็จแล้วค่ะ ความหยาบก็ใช้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ผักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปบิ๊กก็จะมาตำในส่วนของไข่แดงนะคะ ไข่แดงนี่ก็คือบิ๊กย้ำเลยนะคะว่าต้องต้มให้สุกเลยนะคะ ต้องต้มให้สุก ถ้าต้มไม่สุกอะค่ะ เป็นยางมะตูมอะไรเงี้ย ถ้าเราเอามาทำอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะคาวเวลาทำน้ำยำนะคะ จะมีกลิ่นคาวได้ แล้วก็อันนี้คือบี้ให้ละเอียดเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็พักไข่แดงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแล้วก็ไปลงมือทำน้ำยำกันต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยน้ำตาลอีลิส แล้วบิ๊กก็จะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ 1ช้อน 2ช้อน เดี๋ยวบิ๊กจะค่อยๆทำไปแล้วก็ชิมไปนะคะ ปรุงไปแล้วก็ชิมไปเนาะ เราจะได้รสชาติที่เราต้องการ แล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ อัตราส่วนก็เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มได้ตาม วัตถุดิบของส่วนผสมของเราได้เลยค่ะว่าเราจะกินกี่ที่ แต่ว่าของบีนี่กินประมาณ5ที่นะคะ ก็เลยดูเยอะหน่อย น้ำมะขามเปียกเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลหญ้าหวาน แล้วก็ตามด้วยไข่แดงนะคะ ที่เราโขลกไว้ เดี๋ยวบิ๊กจะเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ เคี่ยวแล้วก็ตีไข่แดงให้แตกเลยค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ พอบิ๊กเคี่ยวน้ำยำไปได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะบิ๊กจะมาเริ่มชิมรสนะคะ ความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกมานิดนึง แต่ว่าขาดน้ำปลา นะคะ นิดนึง แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ ความเผ็ดตามชอบเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ พอปิดไฟเสร็จปุ๊บนะคะ บิ๊กก็จะพักน้ำยำไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือว่าพักไว้เพื่อที่ว่าจะให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงในส่วนของ น้ำมะนาวสดเพิ่ม แล้วก็ในส่วนของถั่วลิสงที่เราโขลกไว้นะคะ เราจะยังไม่ใส่ลงไปนะคะ ถ้าเราใส่ถั่วลิสงลงไปในขณะที่น้ำยำของเรายังมีความร้อนอยู่อะค่ะ เดี๋ยว มันจะพองได้อะค่ะ เพราะว่าถั่วลิสงเนาะ โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ย้ำนะคะ ให้น้ำยำเย็นตัวนะคะ ค่อยมามิกซ์ส่วนผสมอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันใหม่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ น้ำสลัดของบิ๊กนะคะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เย็นตัวแล้วบิ๊กก็จะมามิกซ์ส่วนผสมอีกทีนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้คนง่ายๆนะคะ แล้วบิ๊กก็จะมาปรุงโดยการใส่ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วลิสงค่ะ ที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติได้อย่างที่เราต้องการหรือยัง ขาดเปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะ อีกรอบโอเคค่ะ รสชาติของน้ำยำสลัดลาวต้องเป็นแบบนี้นะคะ จะมีความเปรี้ยวนำหน้าแล้วก็เค็มตามหลังแล้วก็หวานหน่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาลงมือคลุก เครื่องกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มคลุกเคล้าเครื่องยำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่อกไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแขกซอย แล้วก็ตามด้วยแตงกวาแล้วก็มันแกวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาใส่ผักสลัดลงไปเลยค่ะ จะค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลุก ใส่ทีเดียว นี่เลยค่ะ เสน่ห์ของยำสลัดลาวนะคะ ก็ต้องเป็น มีในส่วนของมันแกวสีขาว จะอร่อย ทำสูตรนี้นะคะ ก็คือว่าน้ำยำอะค่ะ ถ้าเราทำไว้เยอะอะค่ะ เราก็สามารถเก็บเข้าตู้เย็นไว้ ถ้าทำสูตรนี้ด้วยค่ะ ก็คือว่าจะเก็บไว้ได้ประมาณสัก 4-5 วันนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะทานนะคะ เราก็สามารถเอามาคลุกเคล้าได้ แต่อันนี้คือบิ๊ทำเยอะหน่อย เพราะว่า ทานประมาณ 5 ที่อะค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนบิ๊แปะลงท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ มะเขือเทศเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ขาวนะคะ ว้าว น่าทานมาก รับรองค่ะ ทำสูตรบิทอะค่ะ สูตรนี้ ถ้าทำ พวกอัตราส่วนทำตามบิทอะค่ะ ก็คือทานแบบไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ทานได้สบายใจ อร่อย แล้วก็เฮลตี้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำสลัดลาวสูตรบิทเองนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำสลัดลาวนะคะ เมนูนี้นะคะ บิ๊ทรับรองเลยค่ะว่ากินได้แบบอร่อยแล้วก็ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Wow.